ล่าสุดนะครับที่โพสต์ ต้นกระเจียวด่างไปนะครับ มีคนเสนอราคามาแล้วนะครับ ก็เลยได้กลับเข้าไปขุดให้เขาครับ นี่ครับ กำลังจะเข้าไปขุดต้นกระเจียวด่างครับ นี่นะครับ ต้นกระเจียวด่างครับ ตอนนี้มีคนจองแล้วนะครับหลังที่โพสต์ไป เจอต้นกระเจียวด่างในป่าครับ นี่ครับ แล้วก็ ด่างลงต้นเลยนะครับ มีสองต้นครับ ด่างสวยครับ นี่ครับ ด่างข้างเขียว เอาลงเฟซแป๊บเดียวนะครับ มีคนทักมาถามเลยนะครับ ขุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นกระเจียวด่าง ต้นแม่ลูกแม่ลูกนะครับ มีสองต้น นี่ก็เห็ดนะครับ เห็ด เพิ่งจะออกครับ เข้ามาหาเห็ดนะครับ ฟุกเจอต้นกระเจียวด่าง ต้นนี้จะเป็นกระเจียวแดงนะครับ เข้ามาแบบมั่วๆนะครับ มีคนจอง ปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยได้เข้ามาขุดให้เขา ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ยุงเยอะมาก ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาด้วย